ครับ สวัสดีครับพบกับผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับวันนี้ ผมจะมาพูดคุยถึง ปัญหาของชาวสวนทุเรียนที่กำลังประสบอยู่นะครับ นั่นก็คือ ทุเรียนนะครับฟอร์มตาดอกมาแล้วนะครับในระยะที่เราเรียกว่าไข่ปลา นะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อฟอร์มมาแล้วเนี่ยมันไม่ยืดต่อนะครับตาดอกไม่ได้ยืดต่อนะครับไม่สามารถพัฒนาเป็นตาปูเหยียดตีนหนูได้นะครับมันจะคา ในบางแปลงนะครับ ปีนี้เราเจอปัญหาถึงว่า มันคาถึง3 เดือน ยังไม่ออกนะครับ งั้นวันนี้นะครับผมอยู่ที่ ป่าเด็ง นะครับ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีนะก็มาดูนะครับในส่วนของการจัดการอสมยะของผมเองนะครับเราก็เข้ามาดู เดี๋ยวผมให้ดูดอกก่อนนะครับ นี่คืออาการดอกที่มันมาและคาแห้งนะครับ อันนี้ก็คือที่มันสามารถพัฒนายืดมาได้ นะครับซึ่งมีโอกาสมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากตอนนี้นะ กำลังขึ้นเป็น เนี่ยอันนี้ฟอร์มไข่ปลามาอีกแล้ว นะครับ อาการอย่างนี้นะครับในปีนี้ที่พวกเราสรุปกันนะครับในกลุ่มของชาวสวน ที่ทำทุเรียนร่วมกันนะครับในอาสมยะเราก็สรุปว่าเป็นเพราะอากาศที่มันไม่นิ่งนะครับ ฝนตกหนาวร้อนฝนตกหนาวร้อนสลับไปมานะครับ ถ้าเป็นทุกปีนะครับถ้ามีอากาศหนาวเข้ามาเนี่ยแล้วก็มากพอ ประมาณสัก7 วันเนี่ยทุเรียนจะพัฒนาตาดอกแล้วก็ยืดขึ้นมาได้ แต่ณวันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับในปีนี้นะครับ2567 เดือนกุมภาพันธ์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เราจะทำยังไง ในเมื่ออากาศ <coughs> ที่ส่งเสริมความหนาวมันไม่มากพอนะครับหรือความแห้งแล้งมันไม่มากพอ ปีนี้นะครับอดน้ำ มากก็ไม่ได้ถ้าอดน้ำมากนะครับขึ้นน้ำเมื่อไหร่เนี่ยใบเก่าร่วง ทิ้งนะครับแล้วตาดอกหายเลย นะครับ ให้น้ำวงแคบก็ไม่ได้ ให้น้ำวงแคบแล้วใบไหม้ นะครับขอบใบแห้ง ก็มีปัญหาอีกนะครับ สำหรับผมเองหมอยะชัดเจนนะครับ วันนี้ผมเข้ามาในที่สวนแม่เนื้อทองนะครับของพี่ตา ผมจัดการให้อยู่ก็คือการให้น้ำวงกว้างเพื่อไม่ให้ใบ เกิดอาการไหม้เสียนะครับ ทีนี้เมื่อให้น้ำมาในการจัดการนะครับ วงกว้างแล้วเนี่ย ปรากฏว่าดอกไม่เดินมาและไม่เดินต่อ ผมก็จะเปลี่ยน เรียกว่าเปลี่ยนทิศทาง จากให้น้ำวงกว้างเนี่ยผมจะให้น้ำวงแคบซึมลึกแหละนะครับ นั่นก็คือเคยเปิด1ประตูเนี่ยผมจะให้เปิด2หรือ3ประตู แต่ใช้เวลามากขึ้น เพื่อให้เกิดความชื้นในดิน เก็บความชื้นในดินให้มากที่สุดนะครับ ไม่ให้ดินร้อนนะครับ อันนี้คือผมจะปรับ มาวันนี้ผมจะปรับแล้วนะครับ การปรับตรงนี้จะปรับอยู่1อาทิตย์ ดูการพัฒนาตาดอก ถ้าตาดอกปรับแล้วตาดอกมันเดิน เติบโตขึ้นมาได้ ก็จะให้น้ำแบบกันโชกวงกว้างทันทีเลยนะครับ ให้เยอะ ในอีก7วันเนี่ยผมจะให้น้ำเยอะ ตอนนี้ผมจะให้ซึมลึกก่อน วงแคบซึมลึก รอบต่อไปวงกว้างเยอะๆนะครับ อีก7วัน แล้วมาดูกันนะครับว่าเทคนิคที่ผมปรับเปลี่ยนเรียกว่าโยกทิศทาง จะได้ผลไหม จะแก้ปัญหาเรื่อง ตาดอกมาและคาไม่พัฒนาได้ไหม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจถอดครุยลุยสวนโดยผมหมอยะชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ